สวัสดีครับ มาชมทุเรียนอายุหนึ่งปีครับ ตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ทุเรียนไส่ขี้วัวครับ พาชมทุเรียนไส่ขี้วัวครับ ต้นใบสวย อาจจะใส่ไตโคโรมาร่วมด้วยครับขี้วัว ใส่ขี้วัวคุมฟางครับ มีนะครับ ต้นสวยครับ ก็ให้ปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับ เอ่อ ก็จะเอาออกก็เนี่ยครับ ช่วงกล้วยได้กล้วยแก่ก็เอาออกครับ ครับ บรรยากาศ ยอดก็กำลังปิ่มๆครับ กำลังมา น่าจะชุดที่สามมั้งครับ ชุดที่สาม ใบสวยครับ ไม่มีเชื้อรา ไส่ขี้วัวสวยด้วยครับ ทุเรียนไส่ขี้วัวนะครับ ใบเขียวสวยเลยครับ ขี้วัวยังอยู่นะครับ ขี้วัว แล้วปลูกใกล้กล้วยด้วย แต่ฝั่งนี้มันไม่ค่อยออกก็เดี๋ยวเอากล้วยออกครับ อายุหนึ่งปีกว่าๆนิดๆ ทุเรียนอายุหนึ่งปีกำลังสวยครับ รอดูใบชุดนี้จะเป็นยังไงครับ ตัดแต่งกิ่งครับ แรกหนากว่านี้ครับ โล่งเลยครับ ตัดแต่งกิ่งออก เพื่อให้เร่งโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ อยู่ทุเรียนอยู่อุดรครับ จังหวัดอุดร ทั้งแล้งทั้งหนาว ใบสวย ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุเรียนอุดร